สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Noo Chom Family ไม่เธอต้องจับมือ
อะไรกันเกิดอะไรขึ้นจ๊ะ
ฉันถูลูก
พวกเธอทำอะไรกัน
กินสตรอเบอรี่
กินสตรอเบอรี่ชุบอะไร
แบบนี้
อ๋อ
ระวังระวังผมโดนลูก
เอาใส่ๆหรือเอาช็อกโกแลต
เธอจะช็อกโกแลต
ไม่เอาสั่งอันนี้แล้วเดี๋ยวมันเลอะเมื่อ
สั่งอันนี้ให้เธอนะจ๊ะ
กี้กินไอติมไปแล้ว อ๋อ
อันนี้ อันนั้นเหมือนกันแต่อันนี้เมื่อกี้มัน อันนี้มันเหมือน เนี่ยมันเหมือนจมูกเลย
ถ่ายรูปไหมคะ
จะเอาใช้ฉันเดียว
อะไรอะ
จ่ายตังไงรอ5
รอ
นาทีเดี๋ยวค่อยเดินมาเอา
อ๋อ
ป่ะไปเดินเล่นก่อนเดี๋ยว5 นาทีไปกินสั่งอันนี้ไงก็สั่งให้ผลไม้ไง
ไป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  เอาไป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 
สตรอเบอรี่ไง
อะไรไม่รู้นะหมามา น่า อะไรไม่รู้ กิจกรรมอะไรหรือเปล่า
จับมือกันนะลูก
ไปดูไหม พื้นที่ส่งต่อเม้นบวก
จุ๊มเหม่งมีอะไร
อุ้ย
จุ๊มเหม่ง
อะไรจุ๊บแม่ง อ๋อ
พาน้องไปเขียนข้อความถึงจุ๊บเหม่ง
อ๋อบูธเนี่ยเหรอครับก็คือให้เขียนข้อความถึงอะไรครับ
มันเป็นบูธแบบ บูธบายเมนนะครับเป็นทัศนคติเชิงบวกเพราะว่าในโลกโซเชียลมันเป็นแบบ
อ๋อ
คำพูดแย่ๆมันเยอะใช่ไหมครับเราก็เลยส่งเสริมทัศนคติ
อ๋อ อ๋อครับแล้วอันนี้เขาเล่นอะไรกันครับเนี่ย
จะมีคำพูดดีๆ
อ๋อ
ใส่ในนี้ใช่ไปแปะตรงนี้ก็ได้
อ๋อ
เราเขียนถึงใครก็ได้ครับ
อ๋ออ๋อดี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  โอ้ยนี่นี่นี่
แล้ว
โอ้ย
ก็ได้เลยใช่ไหมคะ
ทำไมมาก่อนเราไม่บอกป๊าป๊าเลยล่ะลูก
วาดรูปแบบไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
โอ้ตายแล้ว
จะวาดผู้หญิงแก้ไหนก่อน นี่ไง
ต้องเขียนอะไรที่ดีๆวาดรูปที่สวยๆนะลูก
แล้วก็สุ่มวาดรูปใช่
ป๊าถือให้
จะวาดอะไรดีนะ
แล้ว
นี่
อันนี้
เขียนไม่ออก
หนูจะเขียนให้ใครกันเนี่ย ฮะเขียนให้ใคร
เขียนอันนี้แล้วก็จะได้ ระบายสีได้ใช่ไหม
อ๋อ
ค่ะ ได้ใช่ไหมคะ
เขียนให้จุ๊บเม่งเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่แล้วเนี่ย
เขียนให้จุ๊บเม่งเปล่า เมื่อวานจุ๊บเม่งมานะวันนี้จุ๊บเม่งไม่มา
เราจะเขียนอะไรดี เขียน ก็จะเขียน
เอาแล้ว แล้วชมพูวาดรูปใครน่ะลูก
ผู้หญิง
ฮะ
หนูวาดผู้หญิงอ่ะ
อ๋อ
อันนี้เหมือนพี่ฝนเลยอ่ะ
ว่าเขียนให้ไอรถจุ๊มเหม่ง
เขาเป็นบูธที่เอาไว้แบบส่งต่อข้อความดีๆเพราะในโซเชียลคำหยาบเยอะแล้ว ชมพูเขาก็เลยวาดรูปผู้หญิงยิ้ม เขาเป็นใบ้
อันนี้วาดโคนามิ
<laughs> นี่มาม่าไปเอามาให้แล้วครับสตรอเบอรี่ ชุบอะไรเนี่ย
บัวเขาเอามาให้แล้วนะ
เขียนก่อนแล้วเดี๋ยว
ใครเสร็จแล้วบอกป๊าป๊าด้วยนะ มามา
น่ารัก
มามา
ไม่เห็น
ใครเสร็จแล้วหยิบลูกกลมๆมาหนึ่งลูกของใครของมันแกะครับ
หนูไม่มี
แกะสิลูกแกะก่อนแกะก่อน
ไม่ได้
แกะก่อนแกะเสร็จแล้วแล้วเราก็เอาของเราพับใส่เข้าไป พับใส่พับใส่ พับสิลูกพับก่อนพับก่อน
เหรอ
กอบัวพับเร็ว ใครได้ของกอบุญไปโชคดีเลยกอบุญวัดผี <laughs> พับพับเสร็จแล้วใส่ลูกไว้ แล้วก็ปิดครับปิดครับ ปิดแล้วปิดดีๆ
จะระบายรองเท้า
เสร็จแล้วใส่ข้างบน ใส่เลยตึ้ง
แล้วก็เหรียญหยอดได้เลยนะ เอาเหรียญหยอดใช่หยอดแล้วก็หมุนมันจะมีด้านอยู่ด้านหนึ่ง น่าจะอยู่นะ หยอดตรงไหนคะ
แกะเลยแกะอย่างนี้เหรอ
เดี๋ยวฝั่งนี้
อย่างนี้เหรอ
ดึงเลย
หยอด
หยอดแล้ว
ไม่ลง
หมุนผิดด้านค่ะ
มาหมุนให้หลานหน่อยสิ
อย่างนี้หมุนผิดด้าน
ดูสิของกอบัวได้อะไร
ไม่ได้อะไร
มันหล่นโอ้ยกระดาษไปไหนแล้วเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวพี่ให้หยอดใหม่
ใส่ไว้อย่างนี้เหรอ
อ่ะพี่ให้หยอดใหม่
ไว้อย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่ใส่เข้าไปเลยลูก หยดไว้ข้างบนไว้ข้างบนนี้ไว้ข้างบนนี้
เอาเหรียญเล่นได้ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงชมพูไว้ข้างบนนี้ ดูสิ
เฮ้ย
นี่ได้ยังของกอบัวได้ยัง
แล้วก็อะไรอีก
โอเค เดี๋ยวหยุดก่อนทีละคนหยุด หยุด หมุนอีกหมุนอีกมาแล้วต่อไปของชมพู เอามาดูสินี่ เอามาดูซิว่าของกอบัวเขาบอกว่าอะไรขอดูก่อน ของกอบัวนี่ เดี๋ยวป๊าป๊าจะอ่านให้ฟังนะที่กอบุญได้นะ ขอให้สมหวังตามสิ่งที่อยากได้นะคะ แล้วก็สำหรับคนที่สอบเข้ามหาลัยก็เป็นกำลังใจให้นะคะนี่เอาชมพูของชมพูมาดูก่อน
เสร็จแล้วเดี๋ยวให้ไปน้องไปแปะที่บอร์ดได้เลย
ใคร
ถือไว้ของหนูถือไว้
อันนี้ของหนู
ถือไว้ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน
มันของเจไม่ใช่หรอ
หยุดหยุดหยุดครับพอแล้วพอแล้วของเราแค่นี้พอแล้วเดี๋ยวป๊าป๊าอ่านให้รอแป๊บหนึ่ง โอ้ยอันนี้เป็นรูปยิ้มอันนี้เป็นรูปยิ้มหนูถือไว้ของหนูรูปยิ้ม เอาของชมพูมาให้ป๊าป๊าอ่านก่อน
หนูสอนเลย
แม้จะแย่แค่ไหนขอให้ผ่านไปได้นะครับ
อันนี้คืออะไรอ่ะ เขาบอกอะไร
นี่ you look good today ขอให้เป็นวันที่ดีนะคะ ทุกคน อันนี้ป๊าป๊าอ่านไปแล้วไงลูก ถือไว้ทีนี้เราก็เอาที่เราได้มา เด็กๆเราก็เอาที่เราได้มานะ เราเอาที่เราได้มานะ เอาไปแปะตรงนู้นนู่นเอาไปแปะบนกำแพง ไป เร็วเอาของเราไปแปะบนกำแพงเอาหยิบ Care Bear มาด้วย อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งลูก อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งใส่ไว้ก่อน ไปเอาไปแปะก่อน แปะเลย แปะเล
เอ๊ะ
ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ ปิกาจู
แปะเลยแปะเลยครับ
เขาได้ปิกาจูได้ยังไงอ่ะ
เอาแปะเร็ว
ดูแปะแล้ว
ส่งต่อข้อความดีๆให้คนอื่น
ชมพูอยู่นี่ใช่ไหมอ่ะ ชมพู
นี่ครับ
หมู
นี่ส่งข้อความดีๆส่งต่อให้กับคนอื่นนะครับ
สตรอเบอรี่ก่อนช่าง ถุงสตรอเบอรี่
โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะเด็กๆบ๊ายบาย
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะขอบคุณนะคะบ๊ายบาย